ไร่อาริยา เพื่อนๆเดินดุ่งไม้สีแดงกัน ดาวเรืองครับเพื่อนๆ เอลี่มาหรือเปล่านะ พ่อมันจะมีไอเดียดีๆอย่างนึงอ่ะ เอ๊ะตอนนี้เหมือนเจอโจรสลัดเลยตอนเพื่อนๆมาดูกันสิ ทางเดินเป็นไม้น่ากลัวมากเลย เพื่อนๆระหว่างทางเจอสัตว์เยอะแยะเลย มามามาเจอสะพานโค้ง ไปทางไหนดีไปทางไหนดี
มาทางนี้มาทางนี้
พ่อทีนี้พ่อก็หยุดสิ พ่อหยุด ฮะสะพานขาด
เอ้ยน้ำตามมา ตามมาเร็วๆ ตามมาตามมาว่ายน้ำว่ายน้ำมาเลย ไปแล้ว โอเคไปกัน เออุโมงค์นี้เราได้เข้าไปหรือเปล่านะ
ตามเข้ามาเลย เราออกจากอุโมงค์ยักษ์มาได้แล้ว
โอ้ยเหนื่อยจัง
หนึ่งสองสามนี่บ้านลูกหมู สามตัวหรือเปล่านะ
ไปบ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งกัน
ปิดเลยพ่อปิดเลยเดี๋ยวเราจะตัดภาพไป นี่บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งแน่เลย พ่อสันก็
เฮ้ยบ้านจะพังแล้ว เอ้ยลงดีกว่า
ในที่สุดแล้วก็เจอเรือโจรสลัดแล้ว
โอ้ยร้อนจัง
อยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้า
เอ้ยลงดีกว่า วิ่งวิ่งไอ้จะมา
เย้ในที่สุดเราก็เจอเรือโจรสลัดแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ที่นี้